สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีข่าวคราวเรื่องราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้กยท.ก็จะมาดัน4มาตรการเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ผันผวนของตลาดยางพาราที่ลดลงและก็ตกต่ำไปนั่นเองครับว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองพุ่งเป้าดึงผลผลิตส่วนเกินจากระบบกว่า 200,000 ตันนั่นเองครับผมก่อนอื่นจะไปเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็คือว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ก็มีการดัน4มาตรการรักษาเสถียรภาพราคายางทั้งระบบรับมือสถานการณ์ผันผวนของตลาดยางร่วมมือกับเอกชนขายยางในตลาดล่วงหน้ารักษาส่วนแบ่งทางการตลาดสร้างศักยภาพทางการแข่งขันและก็สร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ขั้นปลายดึงผลผลิตส่วนเกินออกจากระบบกว่า 200,000 ตันนั่นเองนายณกรณ์ ตรรกวิรพัทผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยแพร่การระบาดของโควิด -19 เป็นปัจจัยที่สำคัญที่กระทบต่อห่วงโซ่ของการผลิตอุตสาหกรรมยางพาราและก็อุตสาหกรรมอื่นๆทั่วโลกเพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกยท.ได้ออกมาตรการ4มาตรการเพื่อชี้นำราคายางในตลาดให้เกิดเสถียรภาพลดความผันผวนของราคาซึ่งเป็นมาตรการที่กยท.ดำเนินงานเองและร่วมกับผู้ประกอบการซึ่งประกอบด้วยมาตรการเพิ่มปริมาณการรับซื้อยางจากสถาบันเกษตรกรเข้าสู่โรงงานของกยท.เพื่อนำมาแปรรูปโดยมีเป้าหมายรับซื้อดูดซับน้ำยางในปี 2564 ไม่ต่ำกว่า 20,000 ตันโครงการชะลอการขายยางโดยการสนับสนุนเงินทุนเพิ่มสภาพคล่องให้กับสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางโดยมีเป้าหมายปริมาณยางที่เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 50,000 ตันนั่นเองครับนายณกรกล่าวต่อไปว่ามาตรการตลาดนำการผลิตผ่านการซื้อขายล่วงหน้ากยท.ร่วมกับผู้ประกอบการเอกชนที่มีความเข้มแข็งด้านการผลิตและการตลาดซื้อขายล่วงหน้าเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการชี้นำราคากำหนดเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 35,000 ตันต่อปีมาตรการกยท.ดีลตรงผู้ใช้ยางขั้นปลายเพื่อลดช่องว่างราคาโดยตั้งเป้าสามารถขายยางได้กว่า 20,000 ตันต่อปีนั่นเอง กยท.ดำเนินโครงการข้างต้นคู่ขนานกับโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางวงเงินสินเชื่อก็คือ 25,000 ล้านบาทเพิ่มปริมาณการใช้ยางในระบบไม่ต่ำกว่า 100,000 ตันต่อปีและโครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐโดยส่งเสริมการความรู้สนับสนุนเงินทุนให้กับกลุ่มเกษตรกรและก็สถาบันเกษตรกรที่มีศักยภาพดำเนิน โดยนำผลผลิตยางมาแปรรูปให้กับกิจกรรมต่างๆของหน่วยเป็นการเพิ่มมูลค่ายางพาราเช่นอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนกระทรวงคมนาคมอุปกรณ์ทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขรวมถึง บ่อยางเก็บน้ำยางแก้ปัญหารวมถึงบ่อน้ำยางเก็บน้ำไว้แก้ปัญหาภัยแล้งตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งนี้มาตรการทั้งหมดจะสามารถดึงปริมาณผลผลิตยางส่วนเกินออกจากระบบในปี 2564 ได้ถึง 200,000 ตันต่อปีเป็นอีกปัจจัยให้ราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสมนั่นเองครับผมนี่ก็คือปัญหาราคาที่กยท.กำลังจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับราคายางที่ผันผวนไปมาไม่แน่นอนและก็ตกต่ำนั่นเองครับผมคืบหน้าจะเป็นเช่นไรผมก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรดติดตามไว้ให้เป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดข่าวคราวครับ